สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมครับแอดกลับมาแล้ว วันนี้แอดก็มีคลิปไฮไลท์การแข่งขันของศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีครับที่มีเดิมพันก็คือตั๋วชิงแชมป์โลกที่คัดเอาเพียง 4 ทีมเท่านั้นครับที่จะได้แข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี โดยเกมนี้สาวไทยเราต้องพบกับอิหร่าน ซึ่งอิหร่านเองต้องยอมรับว่าพวกเขาวางแผนมาดีครับคือแก้เกมแก้แทคติกไทยเราถือว่ายอดเยี่ยมเลย แต่ว่าน้องๆสาวไทยเราเนี่ยก็ยังเอาตัวรอดได้ครับโชว์การเล่นที่มีลีลาแพรวๆเหลือเกิน เก็บชนะได้3-0เซตชนะอิหร่านไปแบบสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับซึ่งเอ็ดก็มีคลิปไฮไลท์มาให้คุณผู้ชมรับชมกันด้วยในคลิปนี้นะครับโดยเรามาเริ่มไปที่เซตแรกกันก่อนครับเซตแรกเนี่ยเราชนะไป 25-14 ครับและจังหวะนี้ฟาดด้วยหัวเสาฝั่งขวา แล้วน้องเนยกนกวรรณยกมาอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดครับจังหวะนี้เป็นน้องเฟิร์นวริศรานะครับฟาดจุกๆไปเลยยิ้มแฉ่งครับเสมอ 1-1 จากที่ก่อนหน้านี้อิหร่านครับทำแต้มขึ้นนำเราก่อน 1-0 แล้วมาดูที่จังหวะนี้ครับอิหร่านรับแล้วเขาเล่นบอลหัวเสาจังหวะนี้โอ้โห หนักหน่วงเหมือนกันนะครับคือเซตนี้เนี่ยเราเริ่มต้นได้ดีมากนะครับสาวไทยเราแต่พอช่วงท้ายเนี่ยอิหร่านเหมือนมีลูกฮึดไล่จี้เรามาแต่ว่าไล่ไม่ทันครับสุดท้ายเราก็ชนะไปในเซตแรก แล้วดูจังหวะนี้อิหร่านเสิร์ฟครับแล้วเรารับ defense ออกมาหัวเสาครับซ้ายมือซ้ายเนี่ย เอาเรื่องครับ แม่ถือว่าเป็นอนาคตของสาวไทยเราเลยครับฟาดจังหวะนี้คือชูU20เนี่ยเป็นชุดเล่นที่เล่นด้วยกันมานานครับแล้วมีแท็กติกการเล่นที่ยอดเยี่ยมและจังหวะนี้บล็อกได้ด้วยครับแต้มตอนนี้เนี่ยเสมอกันที่ 3-3 ครับอิหร่านก็ไม่ใช่หมูหมูนะครับแล้วดูอิหร่านบอลเร็วแต่ว่าเรายังรับแล้วยกมาหัวเสาจังหวะนี้ได้ไหมได้ด้วยครับ เอาละครับเราขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ 4-3 นำจนได้นะครับน้องๆและก็มาดูจังหวะนี้ครับ ดูอิหร่าน defense มาไม่ได้เอาละ under กลับมาแล้ว under ให้ตีจังหวะต้องตีแก้แต่ว่าโอ้โห แก้หรือเปล่าครับแบบนี้โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหเป็นจังหวะตีแก้นะครับแต่ว่าตีหนักมาก แม่จังหวะนี้ต้องชื่นชมเลยครับดูครับ รุมระเนระนาดเลยครับอิหร่านโดนจังหวะตีแก้ไป แล้วก็มาดูอีกหนึ่งจังหวะเป็นเราที่ได้เสิร์ฟนะครับ ดูจังหวะนี้ครับตีบอลหน่อย 2-3 จังหวะ โยนมาจังหวะนี้อิหร่าน defense ขึ้นมาแล้วโอ้โห เอาแล้วออกด้วยครับจังหวะนี้โอ้โหเป็นแต้มของไทยเราครับพลาดเองครับอิหร่าน แม่ตอนนี้เรานำอยู่ 6-4 ครับแล้วยกขึ้นมาแล้วแก้จังหวะนี้ไม่ได้เอาละแล้วดูอิหร่านอีกครั้งครับเรายัง defense ได้แล้วหัวเสาจังหวะนี้ยัง defense ได้เหมือนกัน แล้วอิหร่านเอาอีกครั้งติดบล็อกแล้ว ตะก้อครับโชว์ตะก้อแล้ว3 เมตรกลางไม่เหลือครับ น้องเฟิร์นวริศราจังหวะนี้ โอ้โห3 เมตรกลางสวยมากครับ แม่มีตะกร้อโชว์ด้วยนะครับ แล้วอีกหนึ่งจังหวะยกมาน้องเนยกระดกพรบอลไหลหลังครับสวยงามจังหวะนี้ โอ้โหนำห่างแล้วครับ9-5 10-5ไปแล้ว ไหลหลังสวยมากครับจังหวะนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมครับแล้วเราก็จะได้เสิร์ฟต่อเนื่องเลยเสิร์ฟย้อยๆมาโอ้โหเสิร์ฟดีมาก แล้วอิหร่านต้องแก้บอลมาแล้วน้องเนยกนกพรน้องเฟิร์นวาริสราไม่เหลือครับจังหวะนี้ แม่คู่หูจริงๆนะครับสองคนนี้ คือเล่นด้วยกันมานานเหมือนกันนะครับตั้งแต่ชิงแชมป์โลกรุ่นอายุ ไม่เกิน19 ปีแล้วสำหรับน้องเนยกับน้องเฟิร์นวริศรานะครับดูครับจังหวะนี้ฟาดมาโอ้โห พื้นที่ตรงนั้นเลยครับฟาดแม่นด้วยครับ แล้วต่อที่อีกหนึ่งจังหวะครับดูจังหวะนี้ น้องเนย under มาแล้วโอ้โหมือซ้าย รับยากครับถ้ามือซ้ายเนี่ยมันจะมีมุมให้ตีเยอะครับถ้าฝั่งนี้ แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาหัวเสาเขาหนักเอาเรื่องเหมือนกันครับแต่เรายัง defense ออกมาได้ แต่ก็ยังเป็นอิหร่านที่ได้ขึ้นอีกครั้งเอาละครับน้องเฟิร์น defense ออกมา น้องเนย under ครับแต่ว่าไม่ดีต้องแก้มาเอ้าโอ้โหแก้มาไม่ได้ครับ โอ้ยเสียหายเลยครับอิหร่านเราขึ้นนำเลยครับ20-9ครับ แม่ทำผ้าหลุดกันเลยจังหวะนี้ โอ้โห พลาดเองครับรับจังหวะแรก โดนไทยเราลงโทษเลยครับจังหวะนี้ แล้วดูอีกหนึ่งลูกครับยกขึ้นมาหัวเสาฝั่งซ้าย ยอดเยี่ยมครับ แม่คนนี้ทีเด็ดจริงๆนะครับมือซ้าย เรานำไปแล้ว22-10 ถือว่าแต้มขาดมากครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยอิหร่านก็สามารถทำแต้มตีตื้นเรามาได้เหมือนกันนะครับและดูจังหวะนี้เคาะเบาๆ ไม่ได้ครับแล้วต้องแก้มาอุ้ยบล็อกได้สวยครับจังหวะนี้ โอ้โห23-12ครับและดูอีกแต้มหนึ่งแต้มสุดท้าย แล้วอิหร่านตีมาเบาเกินไปแล้วหัวเสาจังหวะนี้ไม่เหลือครับโอ้โหก็จบเซตไปเลยครับปิดด้วยสกอร์25-14นี่ครับหลังเกมน้องๆก็คุยกันหน่อยครับเพราะว่าโดนอิหร่านเนี่ยมาไล่จี้ในช่วงท้ายนี่ก็เป็นเซตแรกนะครับส่วนเซตที่2ครับเซตที่2เนี่ยก็สูสีพอสมควรเลยครับอิหร่านถือว่ามาดีมากกับเซตนี้แต่ว่าสาวไทยเรายังเอาตัวรอดได้ดีครับสำหรับเซตที่2ก็ชนะไป25-22นะครับแต้มเนี้ยก็เป็นของเราครับและดูหนึ่งจังหวะครับจังหวะน้องเนยยกมาบอลเร็ว แม่อิหร่านก็ยังรับได้ครับแล้วเขาหยอดคืนเรายังรองได้ครับเอาสวย แล้วต้อง ฟรีบอลมาโอ้โห ยังทุลักทุเลกันเลยครับสุดท้ายเป็นแต้มของเราครับจังหวะนี้ โอ้โหสวยจริงๆครับ แม่ใจสู้ทั้งสองทีมครับแต่สาวไทยเราก็ยังมีความชัวร์กว่าแล้วโอ้โหแทรกมาตีตรงนี้ โอ้โหน้องวริศราครับน้องเฟิร์น แม่ กระโดดฟาดสวยมากครับ ตีแทรกตรงกลาง และอีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาหัวเสาฟาดจังหวะนี้โอ้โหได้ไหมได้ด้วยได้ไหมได้ครับโอ้โห เซตนี้ก็ลุ้นกันหน่อยนะครับแต้มตอนนี้เนี่ยเราตามอิหร่านนะครับอิหร่านเนี่ยนำเรา13-12 จนต้องน้องๆต้องคุยกันเลยครับน้องๆสาวไทยเรา เนี่ยเปลี่ยนตัวลงมาครับและเป็นเราที่จะได้เสิร์ฟต่อ ดูจังหวะนี้ครับ เรา เสิร์ฟโยนมาสวยด้วยจังหวะนี้โอ้โหแล้วอิหร่านหัวเสาเขาฟาดมาแล้วออกเลยไหม ออกครับโอ้โหเป็นแต้มสาวไทยเราครับแต้มนี้13เท่ากันแล้วครับตอนนี้ สวยสดงดงามครับแต่ว่าตัดมาก็เป็นเราที่ฟรีบอลไปแล้วอิหร่านไม่ดีด้วยเอาละครับเป็นจังหวะของเราหัวเสาจังหวะนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหล้มทุรักทุเลกันเลย14เท่ากันครับตอนนี้เสมอกันอยู่ครับ แต่ละแต้มเนี่ยได้มายากเหลือเกินครับดูครับนี่แหละครับ อิหร่าน ถือว่ามาดีนะครับเขาเตรียมแผนมาดีมากแล้วจังหวะนี้เราต้องวิ่งเซตคำน้องเนย under มาแล้วฟาดจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามเลยครับ การในแต้มนี้ทำให้เราแซงครับ16-15ครับจังหวะนี้เราจะได้เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟมาสวยด้วยอิหร่านยังรับแล้วบอลเร็วเขาโอ้โหเรายัง defense ออกมาแล้วบอลหัวเสาวริศราบ้างครับโอ้โหจังหวะนี้ยังรับได้เอาละเป็นอิหร่านฟาดคืนโอ้โหมือเดียวแล้วน้องเฟิร์นวริศราแม่ตั้งท่ารับสวยเลยครับอิหร่านแต่ว่าจังหวะนี้มันล้นแล้วสู้กันหน้าเน็ต เอาละน้องเนยยกมาวริศราอีกแล้วครับโอ้โหยัง defense ได้อีก และดูครับอิหร่านฟาดมาเรายังรับโอ้โหและนี่กันนานแล้วบอลเร็วเลยเหลือครับโอ้โหจังหวะนี้ สวยงามเลยครับบอลเร็วของเรา ต้องแบบนี้ครับต้องฟาดแบบนี้ โอ้โหข้อมือเร็วมากครับการสะบัดข้อมือเมื่อกี้ แล้วอีกครั้งหนึ่งครับของเราวิ่ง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 ทันไหมไม่ทันครับอ้าวเป็นแต้มไทยเราแล้วครับตอนนี้เป็นช่วงท้ายเราก็ได้24-21นะครับโอ้โหอิหร่านแต่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทำแต้มมาถึง21แต้ม ดูจังหวะนี้เราฟาดครับ แล้ววิ่งโอ้โห ทันยากครับจังหวะนี้ เนี่ยเพื่อนก็เตรียมมารองครับแต่มันไม่ทันแล้วจังหวะนี้โอ้โห เราเสิร์ฟไม่ข้ามครับเสียแต้มไป22-24ลุ้นกันเลยครับตัวสำรองของอิหร่าน คือลุ้นจะชนะไทยเราเลยครับแต่ว่าเซตนี้ไทยเราก็ยังเอาตัวรอดได้ครับ ดูครับจังหวะนี้อิหร่านเสิร์ฟมาเอาละเป็นเราขอสวยๆนะครับแต้มนี้โอ้โห ไม่เหลือครับสวยสดงดงามจริงๆแล้วก็เป็นไทยเราครับที่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเซตที่2ครับ25-22ถือว่าเป็นเซตที่สวยงามครับถึงแม้ว่าจะยากหน่อย มาต่อกันที่เซตที่3ครับเซตนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเซตที่สู้กันอย่างสุดมันครับแล้ว3เมตรกลางเปิดหัวเลยครับไม่ได้แล้วอิหร่านฟาดคืนครับโอ้โหลงไม่ลงครับจังหวะนี้ต้องดูผู้ตัดสินแล้วให้เป็นไทยครับ โอ้โหเหมือนจะตีออกไปเองสำหรับอิหร่านครับจังหวะนี้เซตที่3เนี่ยเราก็ขึ้นแท่น20ก่อนนะครับ20-14แล้วจังหวะนี้น้องเฟิร์นวริศราครับ โอ้โหฟาดหนักฟาดแรงจริงครับ ยิ้มแฉ่งเลยครับน้อง คือก็ relax ไปด้วยเลยครับเลยอีกหนึ่งจังหวะน้องเฟิร์นอีกแล้วโอ้โหจังหวะนี้ สวยงามเลยครับ23-15ครับเราขึ้นนำ โอ้โห น้องก็ มีเคอะมีเขินเหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งจังหวะแต้มสุดท้ายของเราเซตที่3ตีไม่ผ่านบล็อกครับโอ้โหแพ้ไปเลยครับอิหร่านแล้วก็เป็นไทยเราครับที่ชนะไป25-17รวม3เซตก็ชนะไป3-0ครับต้องชื่นชมน้องๆสาวไทยเราว่าเล่นกันอย่างมีวินัยแล้วก็เล่นกันอย่างใจเย็นนะครับคือพยายามใช้ความนิ่งสยบกับการที่โดนอิหร่านเนี่ยไล่จี้เข้ามาครับนั่นก็ทำให้เราชนะไป3-0และนี่ก็เป็นไฮไลท์มันๆครับที่นำให้คุณผู้ชมรับชมกันก็รอตามกันต่อกับแมตช์ต่อไปว่าสาวไทยเราจะเจอกับใครนะครับในรอบน็อกเอาท์รอติดตามกันได้นะครับ